พายุเข้าฝนดี ฝนตกสองมื้อต่อกันละ ตกหลายเติบอยู่ ฝนตกลงมาก็สิไค คนสิได้เปลี่ยนความคิดนำ ปกติ บ่มีเวียกซะแล้วคิด ย้านโควิด มีแต่คิดอย่างเดียวนะ ว่าฝนลงมาก็สิได้ไปคิดไปนานำ ไปไถหดนาว่าซั้น <laughs> ลืมคิดพ้อโควิดนำมันสิเซาซีเรียส เปลี่ยนอารมณ์ ปกติแล้วคนเราน่ะ กายก็ว่าของเรานี่ล่ะ ใจก็ว่าของเรา แต่ว่าบัดยามมันไปตกในห้วงอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้วแก้บ่ได้ แก้อารมณ์บ่ได้ บ่สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ง่ายๆ ขนาดคิดว่าเป็นของเจ้าของยังเปลี่ยนบ่ได้อยู่ เผลอบ่ได้มันก็ไปคิดเรื่องโควิด เห็นบ่ คนมันมีอารมณ์ มันไปข้องอยู่ในอารมณ์นั้น พอฝนตกลงมาก็สิได้เปลี่ยนอารมณ์ คิดไปนาเพิ่นก็ลืมโควิดไป คิดไปไร่ไปนา นี่แหละจิตใจมันยาก แต่ขนาดเฮายัง ครบอยู่ กายก็ยัง มีสติสัมปชัญญะที่สิสร้างขึ้นมาได้อยู่ ก็ยังพลิกจิตพลิกใจได้ยากอยู่ แต่ว่าตายแล้วสิพลิกจั่งใด ใจมันเป็นของเบา การที่สิพลิกจิตน่ะมันยาก ขนาดเฮายังครบทั้งกายทั้งใจเด้นี่ ถ้ามันยังแต่ใจนี่ยากเด้ สังเกตเบิ่งบ่ ยามเฮานอนหลับ มันยังแต่ใจ เวลามันฝันไปนะฝันว่าเขาไล่หนีอุตลุด พลิกจิตบ่ได้ นี่นะ เวลาย่านย่านเป็นตาตาย นี่นะคันมีแต่ใจเป็นจั่งซั้นล่ะคันไปทางไหนก็ไปทางนั้นเลย มันพลิกบ่ได้ พลิกจิตพลิกใจบ่ได้ มันก็จึงสอนให้เราหัดเอาแต่ตอนยัง มีทั้งกายทั้งใจสมบูรณ์อยู่นี่ฝึกหัดไว้ คันบ่ฝึกบ่หัดไว้ซะก่อนน่ะบ่ได้ แต่ขนาดยามเราฝันก็ยังส่ำนั้นน่ะยังบ่สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้อยู่ พลิกอารมณ์บ่ได้ พลิกจิตบ่ได้ ยามตายก็คือกันคันไปนรกก็นรกลูกเดียว คันมีความสุขก็สวรรค์ลูกเดียว นั่นแหละ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ จนกว่าสิหมดกำลัง ของกรรม ไปนรกก็จุดจนกว่าสิหมดกำลังของกรรม สอนให้เราฝึกหัด เอาตั้งแต่ยังมีกำลังทั้งกายทั้งใจ ฝึกเอาหัดเอา ฝึกภาวนา ตอนนี้เรามีครบหมดทุกอย่าง กายก็มีใจก็มี ฝึกหัดพลิกจิตพลิกใจของเราให้มันได้ เห็นว่าบางเทื่อเนี่ยประสบความทุกข์ เวลาเราประสบความทุกข์นะ เราสิเอาจิตเราหนีจากความทุกข์นั้นบ่ได้เลย เอาหนีไปก็ได้คราวหนึ่งก็โง่ขึ้นมาคือเก่า เอาหนีไปก็ได้คราวหนึ่งโง่ขึ้นมาคือเก่าเห็นบ่ นี่ขนาดมีทั้งกายทั้งใจเด้ เรายังสามารถฝึกเอาได้มันยังบ่ได้อยู่ มันเป็นจั่งซั้นล่ะเรื่องจิตใจ เราบ่เข้าใจมัน เราบ่ฝึกบ่หัดซะก่อนมันบ่ได้ มันบ่ได้ดังใจเจ้าของ เปลี่ยนอารมณ์บ่ได้ง่ายๆนอกจากผู้มาฝึกมาหัด ดัดแปลงเจ้าของฝึกฝนอบรมเจ้าของให้ได้ จั่งสิใช้ได้ เนี่ยขนาดเรื่องเขาเว้าเรื่องโควิด ใจเราก็หมกมุ่นอยู่กับโควิดนั่นแหละอยู่โทรศัพท์บ่ไปไส ติดตามข่าว ทุกความเคลื่อนไหวทุกห้านาที บ่มีหยัง คิดแต่นำแนวเดียว เนี่ยฝนลงแน่ก็พอได้พลิกใจไปนาว่าซั่นลืมข้าวแน่นะไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ไร่อยู่นา พอได้พลิกใจแน่ บ่ซั่นใจก็ซีเรียสนำ เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ เบิ่งเขาตายบ้านนั้นบ้านนี้ จริงเขาก็ตายอยู่จั่งซั้นล่ะ แต่บ่มีโควิดเขาก็ตายหลายอยู่อินเดียนะ มันเป็นประเทศที่ใหญ่ เขาก็เผาอยู่หั้นอยู่แล้วเป็นปกติของเขา จนเขาสร้างโรงแรม อิหยังก็มรณารีสอร์ททั้งว่าหยังก็ ไว้ถ่ายคนซุ่มใกล้สิตายไปพัก คนรวยมีเงินไปเช่าพัก คันใจขาดปุ๊บก็เผาอยู่ข้างแม่น้ำคงคาแล้วก็งัดลงหันเลย อินเดียเขาเป็นจั่งซั้นอยู่แล้ว เฮาเบิ่งจั่งซั้นเห็นเขาตายหลายๆเพราะว่าอินเดียมัน พันสามร้อยล้านคน ประชากรของประเทศอินเดียของประเทศไทยหกสิบ หกสิบสามล้านหรือเจ็ดสิบล้านโดยประมาณ มันก็ไกลกันหลายเห็นบ่ การตายมันก็จังหลายกว่า ภาพที่มองเห็น เลยเป็นตาย้านเห็นเขาตายกองกันอยู่ มันก็คนหลายจำนวนหลายปานนั้นล่ะ ที่เขาตายนะ ภาพมันเลยออกมาให้เฮาย้านเฮาตื่นแฮง ปกติของเขาก็ตายหลายอยู่แล้วนะ ว่าคนมันพันสามร้อยกว่าล้านคน คนอินเดีย คนไทยหกสิบสามล้าน ก็บ่ทันได้ไปเขาอยู่เห็นบ่ มันก็ตายส่ำนี้ล่ะส่ำเห็นนี่ล่ะ ตายอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว อย่างว่าคันเฮาพิจารณา ความตายอยู่เป็นประจำคิดอยู่เนืองๆคำว่าโควิดเนี่ยเลยบ่ย้านแฮงดอกพออยู่ คันผู้ใดบ่ได้คิดบ่ได้ฟังธรรมะ บ่ได้ปฏิบัติซะแล้วก็คันคิดว่าเป็นโควิดซะแล้วก็ย้านบอกบ่มีหม้องหลบหม้องหลีก <coughs> ความย้านความกลัวตายคันผู้คิดเรื่องตายอยู่บ่เซานะ มันก็สิค่อยปล่อยค่อยวางไปผู้บ่คิดจักเทื่อเอ้าว่าซั่นลูกก็น้อยอยู่เวียกก็มีการก็มีเฮานี่ตายบ่ได้นี่ คิดแต่เรื่องเจ้าของตายบ่ได้คันตายแล้วผู้นั้นสิอยู่จั่งใด ธุรกิจอันนั้นอันนี้ นั่นน่ะคนเฮาน่ะ มีความสำคัญหลาย เจ้าของตายบ่ได้เลยผู้อื่นตายได้อยู่ว่าซั่น <laughs> มันเป็นจั่งซั้นล่ะ พิจารณาเบิ่ง คันเฮาคิดเรื่องเฮาตายอยู่บ่เซา มันสิค่อยๆปลดค่อยปล่อยค่อยวางไป ผู้ลางคนว่าคันข้อยตายแล้วหมู่นั้นสิอยู่จั่งใดว่าซั่น ก็ลองตายเบิ่งหั้นแหล้ว คันข้อยตายแล้วลูกข้อยสิอยู่จั่งใดผัวสิอยู่จั่งใดว่าซั่น ลองคิดเบิ่งเฮาคิดอยู่จั่งซี้นะ เฮาว่ามันเฮาสำคัญ คันเฮาลองตายปุ๊บเขาก็เอาเมียใหม่โลดแหล้ว เออนั่นล่ะเฮาบ่ทันได้ลองตายเบิ่งเฮาก็ว่าเขาสิอยู่บ่ได้นะ เฮาตายปุ๊บข้อยคันข้อยตายปุ๊บเมียข้อยสิอยู่จั่งใด ลูกข้อยสิอยู่จั่งใดเมียข้อยสิอยู่จั่งใด กิจการงานต่างๆไผสิเฮ็ดว่าซั่นก็ลองตายเบิ่งหั้นแหล้วตายปุ๊บเขาก็หาผัวใหม่แล้วบ่มีผัวเขาก็หาใหม่มีผู้เฮ็ดเวียกเขาก็หามาใหม่เขาก็อยู่ได้ของเขาหั่นล่ะ มันคือกัน แต่เราบ่ทันเกิดก็มีผู้เฮ็ดอยู่เวียกแหม <laughs> เราเกิดแล้วเรามาเฮ็ดเวียกก็สิว่ามันสำคัญแต่เจ้าของ เอาพิจารณาเบิ่ง ให้เราคิดอยู่บ่เซา มันสิหายกังวลไปได้หลาย เอารับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังวัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะธามณิโชติละโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตาวาสาจายุจาชีวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังลาคันตุสาปเดวตา สาพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวะตุสาพมังคลังลาคันตุสาปเดวตา สาพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังลาคันตุสาปเดวตา สาพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต ผู้ใดว่าเจ้าของสำคัญก็ลองตายเบิ่งเขาสิอยู่ได้บ่ซุมยังนะ <laughs> ข้อยตายบ่ได้เด้ว่าซั่นตายผู้นั้นสิอยู่จั่งใดผู้นี้สิอยู่จั่งใดว่าซั่น ก็ลองตายเบิ่งว่าเขาสิอยู่จั่งใด เจ้าของสำคัญ